แม่ครับแม่ครับแม่ครับทำไมผมมีหนวดครับคุณพ่อครับทำไมผมมีหนวดครับ
เอ๊เพราะว่าน่าจะได้มาจากคุณปู่เยอะนะ
จริงเหรอครับพาผมไปเจอคุณปู่หน่อยครับ
<chuckles> ได้แต่เด็กเลย
สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่เกม มายคราฟ กันอีกเช่นเคยนะคะแล้วก็มาอยู่กับน้องโอเคโอเคแคสเกมมิ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับฮู้ฮู้
เย้แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโปรเจกต์อะไรคะน้องโอเคคะ
ในโปรเจกต์ Crazy Couple นะคร
เยั
บ้
ใช่แล้ว
เขับไปไหน
บินบินบิน <laughs> เตงอ่ะบินกากอ่ะเตงต้องไปหัดดูคู่มือการบินแล้วนะ
บินตามไม่ทันอ่ะ <laughs> นู่นๆข้างหลังมีชุกข้าวสาลีด้วยนะฮะถ้าอุกกาบาตตกจะ
ใช่
ปุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันช์
ก็ครัน
<chuckles>
ครันช์ปะ
ดูตาดูตา
อู้ว้าวตาฉันโตอะไรขนาดนี้อู้ว้า
<laughs> ว้าว โอ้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 
ว <chuckles> หลานเราโตยังอ่ะคุณไปดูกันดีกว่า ร้าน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 
มากินสเต็กก่อน
เปิดให้ด้วยเปิดให้ด้วย
เฮ้ย ไงหลาน
เปิดให้เขาด้วย อะ เอะ
<laughs>
อะเด๋
ใครวะเนี่ยใช่หลานปะเนี่ย
อะไร เดี๋ยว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 เธอมาดูแบบมาห้อง
คนแคะปะเนี่ย
เธอให้เขาตามมาห้องนี้สิฉันยังเห็นหน้าเขาไม่ชัดเจนนี่แน่ใจนะว่าหลาน
เออแก่หน้าแก่กว่าเขาอีกดูดิ
แน่ใจนะว่าหลาน
<chuckles>
<laughs>
ไอตัวจิ๋วมากเลยเฮ้ย
เออ ทำไมหลานหน้าเหมือนใครนะหน้าเหมือนใครอะเธอ
หน้าหน้า หน้าเหมือนปู่เขาไง
อ๋อเออใช่คุณปู่ที่ทำศัลยกรรมใช่ไหมเออหน้าเหมือนกันเด๊ะเลย
ใช่ปู่จีบ
มีอะไรเหมือนเราบ้างไหมเนี่ยคุณ
<chuckles> เออเออไหนเธอหันหน้าไหม
<chuckles> สีผิวเหรอ
ไม่เหมือนนะสีผิวเหมือนเรากับเธออะ
ไม่เหมือน อ๋อแล้วแบบพ่อแม่เขามีอะไรเหมือนกันบ้างไหม แม่ครับแม่ครับแม่ครับทำไมผมมีหนวดครับคุณพ่อครับทำไมผมมีหนวดครับ
เอเพราะว่าน่าจะได้มาจากคุณปู่เยอะนะ
จริงเหรอครับพาผมไปเจอคุณปู่หน่อยครับ
<chuckles> ได้แต่เด็กเลย ไม่ตำคุณแม่ตอนคลอดออกมาแล้วเนี่ย
ผมอยากเจอคุณปู่ครับ
<chuckles>
<laughs> บ้าเหรอคะคุณก็พูดบ้าไปเชื้อคุณปู่คุณน่ะแรง ก็เพราะว่าคุณน่ะมันได้มาจาก
<chuckles>
DNA ของคุณทั้งนั้นแหละ
โอ้ยทำไมหน้าไม่เหมือนผมเลยล่ะคุณแอบไปได้กับพ่อผมมาหรือเปล่า <chuckles>
ก็ คุณจะบ้าเหรอฉันก็นอนกับคุณอยู่ทุกคืน
เออทำไมหน้าตาไม่เหมือนผมเลยเนี่ย <chuckles>
คุณน่ะพูดจาแบบนี้ฉันจะหนีออกจากบ้านแล้วนะ
อุ๊ยอุ๊ยผมขอโทษ เธอก็ทะเลาะกันตลกจังเลยเนอะ
<laughs> ใช่ โอเค เดี๋ยวเราพาหลานไปศัลยกรรมไหม พาไปเจอคุณปู่หน่อยเนาะ
เออพาไปหาคุณปู่ด้วย
พาไปหาคุณปู่ด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวคุณปู่เขาเจอหน้าคุณหลาน
โอเค
ไป พาไป
ตามมาตามมาออกทางหลังบ้านฮะ
ไป
ข้างหน้าออกยากฮะ
เขาได้ยินเสียง skeleton แถวนี้
Skeleton อยู่ในไอ้นี่ฮะอยู่ในหลุม ทางไปนี่เหมือง
หลุม อ๋อ ทางไปเหมือง
ใช
มันมืดใช่ไห่ม ไป โอ้โห คุณตาครับ คุณตาครับ ซอมบี้ครับ คุณตา
<laughs>
คุณตาทำไงเอ้า
คุณแม่ไปจัดการนี่คุณแม่คุณยายคุณยายจัดการยายเออ
แล้วทำไมคุณตาหลบล่ะ
ยายไฟไหม้ครับคุณยาย
<laughs> คุณตาฮะ คุณปู่หน้าตาเป็นไงฮะ ผมอยากเห็นคุณปู่มากเลยฮะ
เออหลานก็แบบส่องกระจกอะนะ <laughs> แต่รู้เลยว่าคุณตาหน้าเป็นยังไงใช่ฮะ
เย้ผมจะได้เจอคุณตาแล้ว ผมดีใจจัง โอ้โห นี่มันถอดแบบกันมาเป๊ะ <laughs> สีผมยังเหมือนกันเลย
เห็นไหมครับคุณจิม หลานหน้าเหมือนคุณมากเลยฮะคุณจิมฮะ
<laughs> กุมขมับเลยตอนนี้ <chuckles>
โอ้โหหลานชายหน้าเหมือนปู่มากเลยนะ
คุณปู่ฮะ คุณปู่ฮะ คุณปู่เป็นพ่อผมหรือเปล่าคะเนี่ย หน้าเหมือนกันเด้ขนาดนี้ครับ
ไม่ใช่ฮะ เออ จะว่าไปหลานน่าจะหน้าตาสมวัยสักหน่อยนะเดี๋ยวปู่ศัลยกรรมหน้าให้เอาไหม
<laughs> <laughs> น่าสงสารนะ <chuckles>
<chuckles> โอเคฮะยังไงก็ฝากคุณจิมด้วยนะฮะผม
ใช่ ฝากคุณจิมด้วยนะคะ ศัลยกรรมให้หลานของเราออกมาหล่อๆนะคะ ให้สมวัยหน่อยเนาะ
โอเคฮะ
โอเค เดี๋ยวเรามารับนะคะ
เดี๋ยวผมมารับนะฮะบ๊ายบาย
ได้ปะ บาย
บ๊ายบายนะหลาน
บายนะจ๊ะ ปะคุณไปรอข้างนอกกันดีกว่า เธอ
ฮะ
ได้เวลานัดไปรับหลานแล้ว
อ๋อเหรอถึงแล้วเหรอ
ใช่ปะ ขี่รถไปดีกว่าเห็นน้องบอกว่าพี่มีรถทำไมพี่ไม่ขี่รถกันบ้างเลย <laughs>
โอเคป่ะขี่รถ ไอ้วันวันวันวั
เฮ้ย
นวัน
แล้วดูปีก <chuckles> ดู F5 ดิ
หรือ
ดู F5 ดิ ปีกนี่แบบ โผล่จากรถ <giggles> ของเราเนี่ยขี่ช้ามาก
เท่เท่
โอ้ย นี่มันรถคุณยายชัดๆ
เลย แล้วขี่รถ
นี่มันรถคุณยายชัดๆ <laughs> นี่มันรถคุณยายชัดๆ
มองมองดูตาดูตาขี่รถอ้า
มาเร็วมาเร็ว หลานของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไร โอ้ ถึงแล้วจอดรถรื้อต่อไป สวัสดีคุณจิม หลานเป็นไงบ้าง อู้
โอ้ยสวัสดีครับคุณจิมโอ้หลานเป็นเด็กเนิร์ดเลยโหหน้าตาดีขึ้นเยอะ
โอ้โหน่ารัก ผมบรอน
สมวัย
ผมบรอน
ตากับยายพามาออกกำลังกายลูก
ไปไปไปวิ่งนะลูกวิ่งตามมา <laughs>
<chuckles> วิ่งตามมานะฮะ ตากับยายนี่จะแว้นรถ <chuckles> แก่แล้ว
ของเธอไวอะของเราช้ามาก
เอาหลานหาย
หลานหาย
แล้วเขาไม่วิ่งตามเราอะเธอ เออนั่งรถถ้างั้นเธอขับรถไปเราวิ่ง
อ๋องั้นแสดงว่าไม่เกี่ยว งั้นคงต้องแบบต้องเดินตามอย่างเดียวแล้วเนาะ
เออโอเคงั้นให้คุณยายขับรถไปแล้วกันนะฮะ
ปูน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 หลานขึ้นไหมหลานหลานขึ้นไหมหลาน
ชนหลานชนหลานเอออย่าชนหลาน
หลานขึ้นไหมหลาน ขึ้นไหมหลานขึ้นไหมหลาน <laughs> หลานบอกไม่เอาครับคุณยายผมไม่ขึ้นผมจะวิ่งกับคุณปู่เอ้ยคุณตาโอ้ยงงงง
<chuckles>
<chuckles>
งงงมากเรียกสับสนมา
ใช่
ตลอดเลย
คุณตาครับรอผมด้วย
ไม่ชินฮะ ยังไม่ชินกับการมีหลานฮะ
รอผมด้วย โอเคจอดรถแล้ว
เจอหลาน
ตาดาไปกลับบ้านไปให้คุณพ่อกับคุณแม่เห็นหน้าซะหน่อย
นี่เราจะพาหลานว่ายน้ำเลยนะฮะ
<chuckles> ฟรีสไตล์สุดๆอะพูดเลย
มาว่ายน้ำดีมาก
นะคุณยายไหว้ด้วยประกบหลังประกบหลัง
บิลลี่ บิลลี่ตามมา
โอ้โห
ใช่หลานเราชื่อบิลลี่นะ
อ๋อหลานชื่อบิลลี่เหรอโอเคได้
ใช่หลานชื่อบิลลี่นะฮะพ่อชื่อ เบนนะฮะแม่ชื่อลิลลี่เลยกลายเป็นบิลลี่นะฮะ
เบน อ่า ได้ โอเค กลับบ้านมาแล้ว
เย้กลับมาแล้ว set home แล้วใช่ไหม
ได้เอาไป set home เลย เฮ้ยน่ารักอะบิลลี่เป็นไงบ้างลูก
เขาไม่วิ่ง ทำไมเขาไม่วิ่ง
หืม แชทดิโอ้โอเคบิลลี่เป็นเด็กน่ารักนะคะ ไหนไหนคุยคุยคุย
ไหนไหนไหนคุยคุยคุยบิลลี่
It's good
22
thing we have อากาศเขาบอกว่ามันดีมากเลยเรามีกาดอยู่หน้าบ้านด้วยอ่ะ
เออ เฮ้ยเขารู้ด้วยว่าเราเป็นปู่อ่ะเขาพิมพ์ว่า my grand เขาพูดว่า my grandfather is always funny
ใช่ไหมล่ะเออ
คุณปู่นี่ตลกเสมอเลยนะโอเควันนี้เราก็ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็รอหลานโตนะฮะ
ใช่รอหลานโตนะคะหลานของเราก็น่ารักค่ะน่ารักมากเฮ้ยตอนอ๋อนี่เธอตาเหมือนคุณแม่ตาเหมือนลิลลี่
ใช่ อ๋อเราไปศัลยกรรมมาเนี่ยตาเหมือนบิลลี่ <chuckles>
นะตาเขียว อา ตาเหมือนลิลลี่แล้ว <chuckles>
โอเคปะคุณปะ วันนี้เราจะทำเครื่องซักผ้าตามที่น้องๆขอด้วยนะฮะ
อยู่กันดีๆนะคะ อุ๊ย <laughs>
เออแล้วจะปิดเปิดประตูทำไมล่ะ
ขอโท
เบ
ษ
นเบนมานี่
<chuckles> เบนวิ่งไวมาก4 คูณ 100 <chuckles>
โอ้ยเธอได้ชอบปล่อย NPC ออกจากบ้านตลอดเลยนะ
เนาะขอโทษก็เขาจะกดปิดแล้วมันปิดไม่ทันเราจะไปทำอะไรกันนะคะ
เครื่องซักผ้าฮะเอาไว้ซ่อมอุปกรณ์นะฮะมีน้องแนะนำมา
โอเคค่ะ ได้ๆๆๆจัดไปโอ้โฮกาดเยอะจริงๆกี่ตัวเนี่ย
กาดจมน้ำตาย <chuckles> ดูดู
สี่ตัว
มีศพกาดจมน้ำตาย
<chuckles> สมน้ำหน้า ลงไปทำอะไรตรงนั้นน่ะกาด ลงไปว่ายน้ำเล่น
มันครับยังไงฮะเครื่องซักผ้าเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับเก็บปิดประตูใส่ก่อน
แต่เขามุ่งนอนคิดถึงใบหน้า
เจาะเจาะ
<laughs> อู้เชอรี่เชอรี่กินอะไรไหมเนี่ยเธอกระต่ายมันกินอย่างอื่นไหมกินอะไรไหมแครอทไหม
<chuckles> Washing machine เหรอเธอ ใช่ไหม
ใช่
washing machine ใช้
ใช่
เดี๋ยวนะ ใช้บล็อกควอชค่ะ
บล็อกคอใช่ไหม
ใช่ ใช้บล็อกควอช
บล็อกคอชบล็อกคอชแล้วอะไรอีก
แล้วก็ furnace ค่ะ แล้วก็กระจกแบบ กระจกแบบ กระจก กระจกยังไงพูดไม่ถูกบล็อกควอชอยู่กับเขาอะ
อืมอืม
เธอจะ craft ใช่ไหม นี่กระจก
ใช่
โอเค กระจกแล้วก็อันนี้บล็อกควอชอะ
อ่าแล้วก็
แล้วก็ furnace furnace ก็เอาหินมาครับ เตาเผาอะ
หาเป็นเตาเผาก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไปเตาเผาก่อน
ปึ๊บได้ละ เออหาไงต่อฮะ
เอาเตาเผาวางไว้ล่างสุดตรงกลางค่ะ
เรียบร้อย
กระจกวางไว้ข้างบนเตาเผาค่ะ แล้วก็
กระจกวะ
ล้อมรอบด้วยคอชค่ะ
อ่า
ได้ไหม
อ่าได้แล้วฮะปิ้ว
โอเค แล้วก็มันมีอีกเครื่องนึงอ่ะเธอ มันชื่อว่า
เครื่องอะไร
dishwasher หรือเปล่า dishwasher
อ๋อเครื่องล้างจาน
อันนี้มันจะช่วยซ่อมอาวุธมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ
อ๋อครับไงฮะ
อันนี้ต้องใช้ furnace เหมือนกันค่ะ แล้วก็ใช้ iron bar iron bar คือเอา iron มาวางไว้6อันค่ะ มันจะได้เป็น iron bar งั้นเดี๋ยวเขาทำ
เดี๋ยวเรา
iron bar เองก็ได้
โอเค
โอเค เธอทำ furnace ไป
ทำแล้วฮะ
iron bar โอเค เสร็จแล้ว มันจะต้องใช้อะไรอีกไหม เสร็จแล้วมันต้องใช้บล็อกคอร์ส3อันใช่ไหม แล้วก็ใช้ ดินเหนียวอ่ะ
ดินเหนียวอีกแล้วเหรอ
ใช่ เรามีดินเหนียวไหม
ดินเหนียวเหรอดินเหนียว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 
ดินเหนียว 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 ว้า แย่จังเธอ เราไม่มีดินเหนียวเลย เราเอาไปไอ้นั่นหมดแล้วไง เอาไปใส่เครื่องปั้นดินเผาของเราหมดแล้ว
งั้นเธอขี่โพนี่ไปขุด
งั้นเราต้องไปขุดดินเหนียวก่อน
โพนี่อยู่ที่เธอนี่
อยู่หน้าบ้านเราน่าจะมีมั้ง ดินเหนียว
อ๋อนี่ไงอยู่บ้านลูก
เออ บ้านลูกก็มี ขุดเลย ชุบชุบชุบ
ไม่ใช่ที่ขุดดินปะ
ชุบ ใช่ ที่ขุดดิน
ไม่ใช่เยอะไหม
เดี๋ยวดูแบบนะ เอามาคะเป็นบล็อกเสร็จแล้วมาเผาอะเธอ เผาเสร็จมันจะได้เป็นสีน้ำตาล พอได้เป็นสีน้ำตาลเสร็จก็เอามาคราฟกับ สีมันเขียนว่า CYAN อะ
สีน้ำเงินเหรอ
สี
สีฟ้า
สีฟ้าฟ้าน้ำเงินอะ
เอามาจากไหนอะ
ก็ ทำง่ายๆโดยทำมาจากลาพีสกับต้นกระบองเพชร สีต้นกระบองเพชรอะ ก็คือเอาสีลาพีสกับต้นกระบองเพชร
งั้นพี่ขวัญไปคราฟสี
โอเคงั้น
เดี๋ยวพี่เผาดินเหนียวก่อน
สีเผาดินเหนียว โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวต้องทำดินเหนียวเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็นบล็อกก่อน
ต้องทำเป็นบล็อกก่อน ใช่ ก็คือเอาไอ้เศษๆกลมๆเนี้ย4อันมาวางได้เป็นบล็อกใช่ไหม
ใช่กี่บล็อก
เออแล้วก็ไปเผา มันใช้ทั้งหมด4บล็อกค่ะ
โอเค
แต่ว่าเราทำเผื่อก็ได้นะ เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นมันก็ใช้ไอ้พวกนี้เหมือนกัน
แต่เป็นบล็อกเหรอ
ใช้เป็นบล็อก แต่ว่าเอาไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวค่อยทำอีกที โอเค ต้องใช้สีเขียวใช่ป่ะ สีเขียวเรามีอยู่ไหมนะ ไม่แน่ใจ งั้นตัดตรงกระบองเพชรไปหน่อย เชียบ
รอฮะรอพี่ขวัญมา
โอเคค่ะ รอแป๊บ โอ้โห กาดนี่แบบวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านเลย อุ๊ยอุ๊ย มาแล้ว
โอ้ยพี่ขวัญมาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว ลาพีชกับสีเขียว เดี๋ยวเผาไอ้นี่ก่อน
เฮลี่โดดไปมา
ไหน
<laughs> เนี่ย
น่ารักดีเนาะ เออ ดำชมพู สีกระต่ายน่ารักดี เอ เผามา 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 ปึ๊บ คราฟเลยค่ะ ได้มาแล้ว2อัน
โอเคเราดินเดี๋ยวเราก็ได้ละ เดี๋ยวพี่ขวัญเอามาให้พี่
ได้ได้ได้ อุ๊ยเตง เราลืมบอก
อะไร
ดินเหนียวมัน ต้อง วางล้อมรอบสีอ่ะ ก็เท่ากับ แปดบล็อก ดินเหนียวพอไหม โอเค เอาสีไป เตง นี่
โอ้ สีนี้ทำยากนะเนี่ย่
ใช ใช่ ใช้วัตถุดิบเยอะ
เอ้ยทำยากมากเลยไอเนี่ย
อะไรหรอ
เครื่องล้างจานเนี่ย
<laughs> นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ดีนะ
จริงๆเรากะจะไปเอนชง
ซ่อมได้ทุกอย่าง
enchant ของน่าจะไม่ได้แล้วแหละเนาะ จะไปเก็บวิว enchant ซะหน่อย
เฮ้ย ได้นี่ไง ตอนนี้เก็บเวลได้ มืดพอดีด้วยเธอ เก็บเปล่า เก็บเปล่า
ไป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 
ปาปาปาเก็บเวลกันก่อน
ของตกนี่ชิบหายเลยนะ
<laughs> ตายก็ เวลหายหมดอะ เฮ้ย นั่นไงซอมบี้
มา
อยู่ฝั่งโน้นไป เราไปข้ามไปป่า
เรามีไตรศูนย์สีเขียว
ฝั่งโน้นดีกว่า อ๋อ ไอ้ดาบนรกเธอนั่นเหรอ
โอ้ยแย่งเรา
เออ
หรือแย่งวิว
<laughs> มันมีตั้งหลายตัว ฆ่าไปเลย
เออ เออเออ
เขาอยากได้กระดูก
เออ
skeleton อ่ะเธอ เอ้ย นั่นไง skeleton หลังเธอหลัง
เอ้ย
หลัง หลัง
หมวกหักด้วยอุ้ยหมวกต้นไม้ไหน
skeleton
วัด
เขาฆ่าไปแล้ว เอ้ย เขาอยากได้ <laughs> เขาแย่งเธอไปแล้ว
อ้าแย่งเรา
อุ้ย เธอตรงนี้ทำไมมันมีหิมะด้วย
อู้ อู้อู้อุ้ยเอ้ยอืมอืม
ไหนเตงโอ้ นั่นแหละ เก็บกระดูกมันมา
อืม
เก็บกระดูกมันมา มันตีแรงไหม ตีกี่ทีตาย
เออ golem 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 เฮ้ย golem ไม่ได้เวลอะเธอ
โอ้ยนอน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  <laughs>
golem ไม่ได้เวลอะ
ก็เลยไม่ได้ไปหรอ เอานี่ไงไก่
เฮ้ย
ไข่ไก่เก็บ
ไข่ไก่ เก็บเก็บเก็บ
<laughs> ไอตอนหานี่หายากชิบหายเลย <laughs>
ฆ่าพวกสัตว์ก็ได้เวลนี่แต่เราไม่ฆ่าแล้วกันเนาะ
ก็ได้ได้ได้แต่ไม่ฆ่าดีกว่า เดี๋ยวเราค่อยมาเลี้ยง อ้าว เรามีหมูแล้วนี่หว่าอ้ายหนู
เราฆ่าหนูเราฆ่าไอ้พวกเดียวไอ้พวกเดียวต้องฆ่า
หนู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  หนู หนูมันกัดเรา เราต้องฆ่า
มันไม่ได้เวลอ่ะทำไมเธอได้เราฆ่าเราไม่ได้เวล
<laughs> เราแย่งเวลเธอไง โอ้ นี่ไงข้างบ้าน skeleton เอา Enderman เปล่าเธอ
ว้า Creeper
อุ้ยแมงมุม แมงมุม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 
อุ้ย creeper ระเบิดต่อหน้า
โอ้ย creeper cookie โอเคเลยอ่ะ
เฮ้ยแอปเปิลเอาทำแอปเปิลทองดีกว่า
ใช่ โอ้ยโอ้ย skeleton มันยิงเขาอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาจะตก
อะไรเจ้า creeper ไอ้ creeper จมน้ำ creeper จมน้ำเอ้ยเอ้ยอ้า
เขาจะอื ม
ไม่ตายไม่ตายกลายเป็น creeper ล่องหน
<chuckles> โอ้ย
เธอ มันเป็นวิญญาณ creeper
ก็ต้องฆ่าอีกทีหนึ่งให้มันตาย
อ่า
อย่าคิดว่ามีธนูแล้วจะชนะฉันนะ skeleton มันยิงเราอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเราใช้ตีศูนย์นี่ตีเลยไม่ได้เวลว่ะ
เรา เกี่ยวเหรอ ได้เวลไหมอะตีตัวธรรมดา
มาได้ได้ได้
แม่มดแม่มดเออเจ้าอ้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 ออ้อ
เวล 23แล้ว
<gasps>
ค่ำคืนแห่งการล่าสัตว์
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้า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 
ได้ คืน
โอ้ยไอ้ skeleton นี่ก็ยิงจังวะ
โอ้ย
นี่ดักหลัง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 
มา สกิลมาอุ้ย
skeleton มันชอบยิงดักเราอะ
ยิงแล้วกูเด้ง
เออแล้วเราก็เด้งอะ
อุ้ย
อุ๊ย
ตายตาย
หมวกน่ารักเต็งได้ไปเท่าไหร่แล้ว
23อะ
โอ้โหเยอะอะเขาเพิ่ง15เอง
เฮ้ยเอ้ย
โอ้ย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 
มันอยู่ในน้ำมันอยู่ใน้น้ำ
โอ ย
เฮ้ยอย่าโอ้ย
โอ้ย ดู creeper ตัวนี้ดิ
โอ้ยบินไปตี
อ้า creeper water <chuckles>
โอ้ย
น้ำท่วม <chuckles>
โอ้ย
เอาเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วยเขาว่าโอ้ธนูเต็มตัว เป็นเม่นหรือเปล่า
เธอก็เหมือนกันแหละ
เป็นเม่นหรือเปล่าธนูเต็มตัวจ้ะ
เธอไม่ตายแบบเราหรอก
ธนูเต็มตัวเป็นเม่นแน่ๆเลยเนี่ย นี่นี่แน่โอ้โหธนู
กินก่อน
<laughs> ไหนว่ายืนเทียบดิใครเยอะกว่ากัน โอ้โห
<laughs>
โอ้ my god
ไอ้
<laughs>
แต่ธนูยังไม่ปักหน้าเรานะ
ไม่รู้ของเรานี่ปักหมดแล้วปักทุกที่
ยังไม่ปักลูกตาเหรอ
คือขวางหน้าลูกตาเธอโตไง skeleton ไม่กล้ายิงตาเธอ
เธอนั้นมีเวลฟรี
เอ๊ะตรงนี้มีตัวอะไรดำๆ โอ้แมงมุมแมงมุมใส่หมวกแมงมุมโอ้ยแมงมุมแมงมุมเอาเวลไหมคะสวัสดี
น่าลืมไปเรามีธนูทำไมเราไปเอาธนูยิงวะ
ใช่เธอนั่นแหละ
เอออุ้ยตะเกียวมีหมวกตะเกียวมีหมวก
เธอทำไมไม่สู้มัน เขาต้องการ skeleton อย่างหนักหน่วงตอนนี้ยังได้กระดูกมันเยอะๆเลย ฮือเออฮือเออฮือ
เห็นอะไรเขียวๆเดินไปนะ
เฮ้ย ซอมบี้มัน drop ไอ้นั่นด้วย
อะไร
drop iron 1อัน
เฮ้ยเจอ
อะไร
creeper หิมะ
จริงปะ
เออเนี่ย
ให้มันระเบิดดิ
ไอหิมะหมดเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โห มันแล้วทีนี้ หิมะเหรอ เอาที่ขุดดินอะ
อ๋อเหรอ
ที่ขุดดิน
มันได้หิมะเป็นลูกๆมา
ใช่ใช่ แล้วก็เอาหิมะลูกๆเนี่ยไปคราฟ4อัน ก็จะได้เป็นบล็อกมา
โอ้เธอเอาไหมเอาไหม แต่งบ้านกัน
มาทำอะไรอ่ะ แต่งบ้านเหรอ
เทียบเลยเออ
เออ
เทียบเลยเนี่ย
มันมี creeper แปลกๆอีกเยอะเลยนะ แค่เราจะเจอหรือเปล่า เฮ้ย ตอนนี้ creeper อะไรอะ คุกกี้ปะ
โอ้โห
ฉันมาแล้ว creeper คุกกี้ตุ้มเลย ฉันไม่กดถลอก
มันไม่เก็บของอ่ะ
<laughs> ฮะ
อ๋อหิมะเก็บได้ทีละ16เหรอ
อ่ะ ใช่ใช่ทีได้16
ลืมฮะลืมการล่าสัตว์ไปชั่วคราวฮะตอนนี้
ลืมการล่าไปชั่วคราว
ใช่
อ่ะ ขุดมาเดี๋ยวช่วยเก็บ โอ้ยมันเก็บได้น้อยอ่ะเธอ ก็พอเก็บปุ๊บก็คราฟเป็นบล็อกหิมะไปเลย
อืมก็คราฟอยู่ได้31บล็อกละ
<laughs>
ไวไว
วาย เฮ้ยเธอ creeper สีม่วงมาดูดิ มาดูแล้ว มาดูแล้ว เธอ
ไหน โอ้นั่นไง ระเบิดแล้วเป็นไรอ่ะ
ไหนไหนเนี่ยเธอดูมันระเบิดไปอะไรวะ เอาไม่เห็นระเบิดเราเลย เอามันไม่สนใจเราเว้ย
เอ้า
มันเห็นเราปะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้
<laughs> ไปไหนเลย
ลอยอยู่บนฟ้า ดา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 เห็นป่ะเห็นป่ะ
เออเห็นเห็น
ลอยอยู่บนฟ้า <laughs> ถ้าเราไม่มีปีกนี่คือเราตายแน่ๆอะเธอ
creeper มันเป็น creeper ฟิสิกส์
ใช่ พอมันระเบิดปุ๊บมันจะแบบว่าฟู่ขึ้นฟ้าเลย
เมื่อกี้ไม่เขียน ดีดพี่ขวัญปิว
<laughs> แมงมุม spider spider spider
<laughs> พี่ขวัญไม่ช่วยเราตีเลยอะ
spider spider ว้า
พี่ขวัญไม่ช่วยเราตีหิมะเลยอะ
<laughs>
เนี่ยเราได้56บล็อกแล้วเนี่ย
โอเคเตง
ของเราเต็มด้วย
ของเขาเต็มเหมือนกันนะเตง เราคงต้องได้เลิกทำกระโปรงกระเป๋ากันบ้างแล้วแหละ
ใช่ หนังเราก็พอมีนะได้ฆ่าซอมบี้ก็ได้หนัง
จะเอาไปทำอะไรอ่ะ
ไปทำบ้านเนี่ย
ตกแต่งตรงไหนอ่ะ
อาจจะไว้ต่อเติมบ้าน
What? อ๋ออยากได้บ้านหิมะ
ไม่ก็ บ้านของจัสตินอาจจะเป็นบ้านหิมะ
อ๋อโอเค let it go กันเลยทีเดียว
ใช่ หาเมียเป็นเอลซ่าให้เขาไง
โอ้โห อ๋อต้องหาแบบแนวเอลซ่า ขาวๆ
ใช่ขาวสวยหมวยอึม
ผมบลอนบรอน น่ะ แน่แนวคุณพ่อหรือเปล่าขาวใสอึมอะฮะ
<laughs> ไม่ใช่เปล่านะ
อย่าให้รู้นะว่าแอบมีกงมีกิ๊ก รู้เรื่องอะ
อุ้ยไม่ให้รู้หรอก
โอ้โหเธออย่าคิดว่าเราไม่รู้เรามีสายสืบนะ
สายไหนหรอ
สายสืบเราเยอะจะตาย
อุ้ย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 น่ากลัวจังเลยอุ้ย
โดนแน่โดนแน่โดนแน่
โอเคถึงบ้านแล้ว
โอเคเราจะคราฟอะไรกันนะเมื่อกี้
เครื่องซักล้างจานนะเราต้องใช้อะ
โอเค
ทำไงฮะ
iron ไปค่ะ iron bar ก็ ทีนี้เธอครับเอาสีฟ้า
ไหน iron bar
เอาสีฟ้าไปวางตรงกลางก่อนแล้วก็เอา ดินเหนียวล้อมรอบก่อน
สี่อันเลยใช่ไหม
อันเดียวอันเดียวใช้แค่อันเดียวมัน craft มาได้ประมาณ8บล็อกมั้ง
แต่อันเดียวแล้วก็อะไรล้อมรอบนะ
ดินเหนียวที่เผามาเมื่อตะกี้
เออ ก็จะได้8อันถูกไหม
ใช่ก็จะได้มา8อันทีนี้ก็ วางบล็อกคอชไว้ข้างบน3 อัน
สาม อ่าโอเค
แล้วก็ วาง iron bar ไว้ตรงกลาง
iron bar ตรงกลางอันเดียวเหรอ
ใช่ตรงกลางอันเดียวแล้วก็วางเตาเผาไว้ตรงกลางด้านล่างอันเดียว
อ่าฮะ
แล้วก็ที่เหลือก็วางไอ้ที่เราเพิ่ง craft มาดินเหนียวอะดินเหนียวสีเทาอะ
อ๋อสีเทาใช่ไหม
ใช่ได้ไหม
ได้แล้วติ้ง
โอเค เย่เอาไปไว้ที่ไหนห้องน้ำเหรอ
อืม ใช่ห้องน้ำว่าง
ห้องน้ำก็ได้นะเออว่างวางไปเลย
ล้างจานในห้องน้ำใช่ไหม
<laughs> ล้างอยู่ในห้องน้ำหมดอะ <laughs>
อ่า
นั่นแหละโอ้โหไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ นี่ที่ซ่อมอาวุธนะคะแล้วก็
เออเอย
ที่ซ่อมชุดด้วย โหด
ไหนไหนไหนลองซ่อมอาวุธ
ต่อไปต้องทำไอ้นั่นด้วยเธอต้องทำ soft water
อ๋อแล้วทำสบู่ก่อนใช่ไหม
ใช่กับซูเปอร์ใช่ถึงจะได้
ถึงจะ <coughs> แล้วสบู่ทำไง
ถ้าเป็นถังสีฟ้าใช่ไหม ก็จะใช้ ถังน้ำ1ถังแล้วก็ ใช้ดินเหนียวที่เราไปขุดมายังพอเหลือปะที่มันเป็นก้อนๆอ่ะ
เหลือเหลือ
มีไหม
อ่ามี
ที่เป็นก้อนๆเฉยๆนะ
อ่า
ที่ยังไม่ได้คราฟนะ
อ่า
แล้วก็ใช้บนมิว
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้ สีฟ้า เดี๋ยวเราทำสีฟ้าให้ละกันลาพีกับบน
งั้นยังไม่ต้องหรอกเพราะว่าของที่มันแพงๆเรายังไม่ต้องใช้
อ๋อยังไม่ได้มีพังใช่ไหมของ
ใช่โอเค
โอเคโอเคงั้นถือว่าเสร็จสำเร็จไปแล้วนะคะสำหรับ ที่ล้างจานกับที่ซักผ้าโอ้โห
ใช่ จริงๆเรากัด
ไม่ใช่ล้างจานสิเธอมันเป็นที่ล้างอาวุธกับที่ซักผ้า
เออนั่นแหละ <laughs> โอเค
เออ นั่นแหละ
วันนี้เราก็มาทำตามที่น้องๆต้องการแล้วนะฮะ คือเครื่องซักผ้านะฮะ กับที่ซ่อมอาวุธใช่ไหมพี่ขวัญ
ที่ซ่อมอาวุธใช่
ใช่ แล้วเราก็ไปศัลยกรรมให้บิลลี่มาเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอามาเป็น
หล่อเหลาแล้วตอนนี้
เด็กน้อยเด็กเนิร์ดน่ารักหัวเหลือง
ใช่เด็กเนิร์ด <chuckles>
part หน้าจะให้ทำอะไรนะฮะ ลองคอมเมนต์เอาไว้แล้วกันนะฮะ ถ้าพี่อยากไปเห็นก็จะได้เอามาทำใน
โอเคค่ะ
part ต่อๆไปนะฮะ แต่อาจจะไม่ใช่ part ต่อจากคลิปนี้ทันทีนะ
อือฮึ
เพราะพี่อัดกันไว้ล่วงหน้านะครับผม
อ่า ใช่ค่ะ
โอเค ไงก็ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะครับ กดปุ่ม subscribe ให้ KNcrazy กับโอเคโอเคด้วยนะครับผม
โอเคค่ะบ๊ายบาย
วันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบายวู้ฮู้
<laughs> ดูหน้าเดินแล้วดูเราใส่หน้าดิ
<chuckles>
<laughs>